สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้มดเอ็กซ์จะพา FC มาเยี่ยมชมวัดสวย 3 วัด จังหวัดนนทบุรีนะครับ วัดแรกจะเป็นวัดชลอ ซึ่งเป็นวัดสร้างขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยาสมัยพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศ สร้างเพื่อแก้เคล็ดที่เรือสำเภาจีนมาร่มและมีผู้เสียชีวิตหลายคน ต่อมาพระครูปัญญาวิมลได้นิมิตเห็นเรือสุพรรณหงส์ลอยอยู่ จึงได้สร้างเรือสุพรรณหงส์เป็นรูปโบสถ์ขึ้น วัดแดงประชาสรรค์สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2365 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2370 มีพระประธานสร้างจากหินศิลาแดง ชาวบ้านจึงเรียกว่าวัดแดง วัดถูกทิ้งร้างมานานกว่า 120 ปี และเริ่มมีพระภิกษุมาจำพรรษาเมื่อปี 2513 มีการสร้างอุโบสถขึ้นใหม่เมื่อปี 2535 เพื่อประดิษฐานหลวงพ่อแดงซึ่งเป็นพระปางมารวิชัย และทางวัดก็ได้ก่อสร้างพระมหามณฑปที่งดงาม วัดต่อมาคือวัดพิกุลเงิน บางม่วงบางใหญ่นนทบุรี สร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่ 3 มีพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธโสธรจำลอง ซึ่งจำลองแบบมาจากพระพุทธโสธรที่วัดโสธร ฉะเชิงเทรา นอกจากนี้ภายในวัดยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้กราบไหว้ขอพรขอโชคลาภ อาทิเจ้าแม่งู พระพิฆเนศ ท้าวเวสสุวรรณ และ พระโพธิสัตว์กวนอิม การเดินทางเชื่อมต่อทั้ง 3 วัดสามารถเดินทางโดยใช้ถนนบางกรวยไทรน้อย มายังวัดทั้ง 3 ได้อย่างสะดวก ถ้าชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ